Last player standing.
โอ้โหปิงกู
พี่ พี่ เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เอา
โอ้
โอ้ยเฮ้ยสะพานสั่น
กัดไอโต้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 
บัตรโคตรโหด
โต้มึงเป็นอะไร
กูไม่รู้
One enemy remaining.
ไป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 
โอ้โหโอ้ย
เหี้ยเอ้ย ระบายซะหมดเลย
กู defuse เองกู defuse เองเอาเอาไอ้เหี้ย
พี่ทำไม
Spike down A.
ว้าย I'm dying I'm dying Yo yo I have this I have this I have this auto look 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 ฟังกูโลกูโลกูโลโตกูโล
ไม่มึงโฮไปเลยกูอัพดิชนีกู
Last player standing.
ไม่หลับมึง
ออโต้
ใครเอา Vandal ไปด้วยแบบมันจะเดินยิง
มันแบบสู้ๆซ่าๆกันตะกี้เว้ย
อุ้ยที่หัวที่หัวที่หัว
One enemy remaining.
First mistake was assuming
มึงทำอะไรเขาตรงไหน กูไม่เห็น กูไม่เห็น custom
ขวาขวาสุดขวาสุด
ไม่ใช่เล่น custom เหรอ
ไม่ยิงเล่นแมตช์เฉย
อ๋อมันไอ้เหี้ยมัน off screen กูไปเลยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นไอ้เหี้ย
ๆโดนผลดาวตกเลย
รัวบอลแบงกา
เฮ้ยอยากติดตูดใครอ่ะ
ไปละไปละไปละลาก่อน
ไม่เชื่อตาเชื่อตากูแค่นั้นแหละ
โต้กูเมื่อวานเดี๋ยวกูขอถามอะไรมึงหน่อยโต้ เมื่อวานที่เราเล่นด่านบีทกันมึงบอกมี flank มี flank แล้วกูล็อก flank แบบ15วิอ่ะแล้วมันไม่ peek เลยคืออะไรอ่ะโต้
กูไงก็ไปถึง
แล้วมันมีตัวหนึ่งอยู่ yellow อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายมือกูแล้วไหน flank
กูบอกอยู่
โหมึงได้ยินยังไงโต้มันสับด้านบอกเฮ้ย อะไรของมึง โอ้ย
ไปโดนแล้วไปโดนแล้ว
ว้าย มันใช้ปืนปะมันเอาปืนมานี่
อาจจะ
นี่ลองแฟงหน่อย
กูพูดจริงใครพูดภาษาความรู้อะไรกูไม่เข้าใจกูตาย ใครจริง
ขอเวลาไปเดี๋ยวกูขอสาบความรู้แค่ข้อเดียวกูขอถามป้อแค่ข้อเดียวเท่านั้นเว้ย
เมื่อกี้มึงเห็นเมื่อกี้มึงเห็น
คือหลังจากที่เราได้ B ใช่ไหมป้อเราสองก็คือ X ว่า FC แล้วก็ F กำลังสองส่วน R ใช่ไหมทีนี้
ได้แบบได้แบบ
กูเป็น
โต้กูเตะก่อน
ก็มึงเป็นคนทำกูตกอ่ะลิ
คุยอะไรล่ะไอ้เหี้ยคุยเลย เอ้า อุ้ยว้าย พอ power of friendship 3 2 1
โอ้ fuck
เอา
โอ้120
One enemy remaining.
โอเคจบ
กูสั่งให้มึงตาย
มาเล่น twerk เดี๋ยวนี้ twerk
ไอ้นี้หรือเปล่าโมเกน
สั่งให้
ถ้า turret อะวางไปฝั่งนี้
กด S กด S รัวๆก้มหัวกด S รัว
รัวๆมึงถือดิซี่ขึ้นมาถือดิซี่
ๆกด S รัว
ก้มก้มหัวก้มหัว
S รัว
เออเออสุมได้จังเนี่ย